รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้เทคนิคการปลูกถั่วฝักยาวแบบใหม่ที่ง่าย ราคาถูกประหยัด โดยไม่ต้องใช้ไม้ค้างอีกต่อไป และที่สำคัญสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานกว่าเดิมอีกด้วย แนวคิดนี้เป็นการใช้เทคนิคทำตาข่ายทดแทนการใช้ไม้ค้าง จากไม้ไผ่แบบที่เราคุ้นตากัน การปลูกถั่วฝักยาวเป็นพืชสวนครัวรั้วกินได้ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับความนิยมในการปลูกพืชจากเกษตรกรที่ปลูกสลับกับพืชอื่นๆ ในพื้นที่เกษตรของตนเอง เพราะถั่วฝักยาวเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว ปลูกได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังเป็นพืชที่ช่วยปรับปรุงดินให้ดีขึ้นด้วย เนื่องจากรากของถั่วฝักยาว สามารถดึงไนโตรเจนในอากาศไว้ในดินได้เป็นอย่างดี ด้วยลักษณะของถั่วฝักยาวเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีลำต้นเป็นเถาเลื้อย ด้วยเหตุนี้เองเกษตรกรส่วนใหญ่จะทำไม้ค้างเพื่อให้ถั่วฝักยาวได้ยึดเกาะพยุงลำต้นนั่นเอง โดยส่วนใหญ่นิยมใช้ไม้ไผ่ทำค้าง หากแต่วันนี้ทางรายการมีเทคนิคการทำตาข่ายทดแทนการใช้ไม้ค้างแบบเดิมๆ ที่ทั้งง่ายประหยัดต้นทุนอีกด้วยค่ะ เช่นเดียวกับเกษตรกรที่อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ก็ใช้เทคนิคนี้ด้วยค่ะ
อยากจะแนะนำนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกถั่วฝักยาวเป็นอาชีพกันนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าเอ่อเราทำค้างถั่วฝักยาวแบบตะข่าย กับถั่วฝักยาวที่เคยใช้ไม้ทำค้าง ดูนะครับว่าต้นทุนอันไหนจะ เอ่อถูกกว่ากัน แล้วก็ ความสะดวกในการทำงานอันไหนมีมากกว่ากัน สิ่งไหนสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานกว่ากันนะครับ เป็นทางเลือกแล้วกัน แนะนำลองดูกันนะครับ
ทางรายการต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้นำเทคนิคและทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกรในการปลูกถั่วฝักยาวแบบลดต้นทุน แต่เพิ่มผลผลิตให้ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น